มีหลายคนที่ซื้อบ้านผิด
多少人买错了房啊？买的那个房子呢，看着挺好，一住进去坏了，
บ้านหลังที่ซื้อมาดูดีมากพอเข้าไปอยู่ก็พังซะแล้ว ใกล้ทรุดแล้วใกล้จะพังแล้ว
都快塌了，快倒了啊！
หรือหลังจากอยู่อาศัยได้ไม่นานก็ล้มป่วย
还有的住进去之后呢，就病倒了，
ล้มป่วยซะแล้วหรือว่าการงานของคุณ
病倒了，或者是你的事业就就开始
เริ่มจะตกต่ำลง
降落，哎，对，
มีสารพัดอย่างแต่ก็มีบ้านบางหลังพออยู่อาศัยแล้วก็เริ่มเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา
种种的都有。当然也有一些房子从住进去之后就开始发展，哎，对不对？
ใช่ไหม
哎，那个差别在哪里呢？
แล้วมีความแตกต่างกันยังไงล่ะ คุณดูบ้านเช่าบ้านพักอาศัยซื้อบ้าน
租房、住房、买房，
โดยเฉพาะตอนซื้อบ้าน
尤其是买房的时候，哎呀，这个问题可多了，
โอ้ปัญหามีเยอะมากมาย ดังนั้นเราจะค่อยๆทำความเข้าใจกันหน่อย
所以我们慢慢先来分了解。
ที่อาจารย์อยากจะพูดในวันนี้
那么今天呢，我想讲的呢，
ให้ทุกคนได้เข้าใจตั้งแต่ขั้นพื้นฐานสุด
是大家从最基础的去了解一下
ว่ามีกี่ขั้นตอนหลักๆในการสร้างบ้านหนึ่งหลัง
一个房子哈要建起来的这个几大步骤。第一个步骤，
ขั้นตอนแรกก็คือฐานราก
那就是地基啊。什么叫地基呢？
อะไรคือฐานราก ที่จริงแล้วก็คือส่วนหนึ่งของผนังและเสาบ้านที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน
其实是你的房子那个墙和柱子埋在地下，你的上面的房屋哈，
บ้านส่วนบน ต่อให้จะเป็นบ้านชั้นเดียวก็ตาม
哪怕就是就是一层的房子，
ทุกคนรู้ว่ามันมีน้ำหนัก
大家要知道哈，它是有重量的。嗯，所以你垒的墙
ไม่ว่าจะกำแพงกระเบื้องต่อให้จะเป็นไม้ก็มีน้ำหนักใช่ไหม
用的砖瓦，哪怕是木头，它也有重量啊，是吧？
พอคุณวางเครื่องใช้ไฟฟ้าติดตั้งพื้นกระเบื้อง
你再放上家电，装上地板、瓷砖、家具，
เฟอร์นิเจอร์ รวมถึงคนที่อาศัยอยู่ข้างในต่างก็มีน้ำหนักทั้งหมด
啊，还有里面住的人，都是产生了重量，哎，
ดังนั้นฐานรากจะต้องมั่นคง
所以呢，你这个地基啊要稳固。其实盖房
ที่จริงแล้ว
就形成那个状态，就形成树的全部，
การสร้างบ้านนั้น ก็เหมือนกับ ต้นไม้ทั้งต้น
一棵树的全部。
ถ้ายอดไม้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง
如果树冠的直径
เส้นผ่าศูนย์กลางแนวนอนสามสิบเมตร
啊，就是横向的直径有三十米的话，树根
รากก็มักจะยาวมากกว่าสามสิบห้าเมตร
通常超过三十五米。
การสร้างบ้านก็มีหลักการแบบเดียวกัน
建房呢也是这个概念，
ยิ่งสร้างบ้านสูงเท่าไหร่
盖的房子越高，
และใช้วัสดุที่หนักมากเท่าไหร่
而且用的材料越重，
ฐานของบ้าน
那它的地基呢，
ก็จะต้องมีสัดส่วนตามนี้นอกจากนี้ยังมีความลึก
就同样的按照这个比例，还有深度、
ความกว้าง
开阔度，还有厚度，
และความหนาอีกด้วย รวมถึงความสามารถในการรองรับ
还有这个承载能力啊，所以通常叫
ดังนั้นจึงมักเรียกว่าการวางฐานรากมั่นคง
夯实地基，
โดยฝังวัสดุที่แข็งแรงและทนทานที่สุดเอาไว้ใต้ดิน
用最坚固的、耐用的材料啊，埋在地下，
กลายเป็นวัสดุรองรับ
成为这些屋子的这样的支撑的这个材料。
น้ำหนักของบ้าน ขั้นตอนที่สำคัญที่สองคือโครงสร้างที่อยู่ด้านบนของฐานราก
第二个重要的部分呢，就是地基之上的这个架构。
โครงสร้างมักจะประกอบด้วย
架构呢，通常就是由很多根柱子
เสา และคาน
和横梁
จำนวนมาก
结合起来的
ประกอบกันเป็นโครงบ้าน
那个房屋的架子，它就像我们人体的骨骼一样，
ก็เหมือนกับโครงกระดูกของร่างกายมนุษย์เรา
那样起到那样的一个支撑的，
มีประโยชน์ในการ
叫做基本支撑的
รองรับขั้นพื้นฐาน เลยเรียกว่าโครงสร้าง
这个作用，所以称为叫架构。
ขั้นตอนที่สามนั้นสำคัญมากๆ
第三特别重要的呢，
เมื่อมีเสา
当有了柱子、有了
และมีคานแล้ว
梁之后呢，就开始有
ก็จะ
安
เริ่มก่ออิฐขึ้นหรือติดตั้งผนัง
往上垒，就是安装墙体，还有
ประตูหน้าต่าง
门窗，还有烟囱
ปล่องควัน
啊，
และหลังคา
还有屋顶，
บ้านหลังนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
这个房子基本就成型了。
และต่อไป
再接下来呢，
ถึงขั้นตอนที่สี่
就是到了第四项了哈，
เริ่มลงรายละเอียด
开始安装细节了啊，细节的时候有
การตกแต่ง
什么装饰、
ไฟฟ้า 电啊，电线
สายไฟ
啊，电闸
สวิตช์ไฟหรือกระทั่งมิเตอร์ไฟฟ้า
啊，甚至还有电表。
พอถึงตอนนี้คุณก็จะมีห้องน้ำ
那么这个时候你要就有了厕所啊、淋浴间
ห้องอาบน้ำ
啊、厨房
ห้องครัว
啊、烟筒、
ปล่องควัน เตา
炉灶啊，还有呢这些
และยังมีแหล่งจ่ายต่างๆ
供应系统啊，比如说供水、
เช่นจ่ายน้ำ จ่ายไฟฟ้า
供电啊，
และท่อ
这个还有排污、排污管道，哎，甚至是有空调、
ระบาย น้ำทิ้ง หรือแม้แต่มีเครื่องปรับอากาศระบบทำความร้อนฮีตเตอร์อุปกรณ์ทำความร้อน
供暖啊、暖气发热的设备，嗯，
ก็ประมาณนี้ต่อไปก็เป็นโคมไฟ
差不多了。对，再就是灯具啊，
ประมาณนี้บ้านก็อยู่อาศัยได้แล้ว
这差不多这个房子就可以来用了。当你懂得这些步骤的时候啊，
เมื่อคุณเข้าใจขั้นตอนเหล่านี้แล้ว อาจารย์เชื่อว่าคุณก็จะเริ่มเข้าใจบ้านที่เราอยู่อาศัยอย่างถ่องแท้
我相信你就开始真正了解我们的住房。
หนึ่งในสิ่งสำคัญในการดูบ้านก็คือ
其中最重要看的这个房子，就是
ฐานรากสามารถรักษาความเสถียรมั่นคงไว้ได้หรือไม่
地基是否保持了一种平稳的状态，有没有
เอียงไหมหรือทรุดตัวไหม
偏差，有没有沉降？哎，尤其是大家在
โดยเฉพาะ ตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับเสาที่ยื่นออกมา
房内的靠到突出的柱子这个啊。第二看是窝进去的墙角。
สองมุมลึกเข้าไปข้างในกำแพง ก่อนอื่นต้องดูเสาที่ยื่นออกมา
首先你要看的，在靠近厨房啊、厕所呀、
ตรงห้องครัวหรือห้องน้ำ
突出的有柱子的地方，
ตรงกระเบื้องที่อยู่ติดกับเสา
它的挨着柱子的那个地方的瓷砖
มีรอยแตกร้าวไหม
有没有开裂，
และทิศที่รอยร้าวพุ่งไป
还有裂缝所走的方向，都代表着是哪一面沉降下来。
ทั้งหมดนี้แสดงให้รู้ว่าด้านไหนที่ทรุดตัว ถ้าฐานรากของบ้านเกิดเหตุการณ์แบบนี้
一个房子的地基呢，当出现这个情况
มันน่ากลัวมาก
是非常可怕，
นี่เรียกว่าการทรุดตัวลงอย่างไม่สม่ำเสมอ
它叫做不均衡沉降。
เมื่อเราสร้างบ้านเสร็จแล้ว
当我们把这个房子建好了之后，
มันก็จะมีน้ำหนักกดลงใช่ไหม
它就有了重量压力，对不对？
และพอเวลาล่วงเลยไป
啊，因为时间的原因，
น้ำหนัก
它这个重量
ก็จะทำให้บ้านทรุดตัวลงอัตโนมัติ
使这个房子自动的往下沉。
ใช้เวลานานเท่าไหร่ในการทรุดตัว
那沉降的这个时间有多久呢？
ปกติแล้วอาจารย์คิดว่าภายในหกปี
通常我觉得是在六年。比如说我这一块干土地上，对不对？
เช่นอาจารย์มีที่ดินแห้งผืนหนึ่ง ดินข้างล่างก็ดี
这块土地还不错，我这个房子如果盖了个三层楼，
ถ้าสร้างบ้าน สามชั้น อาคารซีเมนต์สามชั้น
三层的水泥砖瓦的楼，
แล้วก็เฉลี่ยแล้วทรุดตัวลงสามเซนติเมตรในสิบปี
那么十年以内平均沉降三分三公分，
นี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก
这属于非常正常。
แต่ถ้าเป็นตึกสูงยี่สิบชั้นขึ้นไป
那么如果二十层以上的大楼，啊，十年以内
ทรุดลงสิบเซนติเมตรในสิบปี
那沉降了十公分，
เป็นเรื่องปกติมากๆ
非常自然。
แต่ว่ามีสถานการณ์หนึ่ง
那但是有一种情况，嗯，这是这个房子啊，这是这个房子，这一面
บ้านหลังนี้ ด้านนี้ไม่ทรุด
没沉降，那这一头沉降了十公分，
แต่ด้านหนึ่งทรุดลงแล้วสิบเซนติเมตร
แบบนี้ก็เอียงแล้วนี่คะ
它这就斜下来了，
ด้านนี้เอียงลงแล้ว เพราะฉะนั้น
所以呢，
พื้นกระเบื้องในบ้านของคุณ
你屋里的那个瓷砖地板
เลยมีรอยร้าว
才出现了裂，崩裂，
แตกร้าวแล้ว นี่เป็นปัญหาร้ายแรงที่สุดในการซื้อบ้าน
这才是买房之中最严重的问题。这个地基一旦裂开之后呢，
ทันทีที่ฐานรากแตกร้าวแล้ว โครงสร้างก็จะแตกหัก
它的结构就出现了断裂。
คุณลองคิดดูว่าเสาและคานเดิมทีเป็นโครงสร้างที่เข้ากันพอดีร้อยเปอร์เซ็นต์ดูว่า
你想，你的柱和梁之间原来是百分百吻合的结构，中间有没有错开呢？
ตรงกลางมีช่องว่างไหมมีมุมเอียงไหม
原来的角度有没有倾斜呢？比如本来屋顶设计的是
เช่นออกแบบองศาหลังคาไว้ ห้าสิบองศา
五十度，
หลังจากทรุดตัวลงได้ไม่นานก็เอียงลง
结果往下沉降之后呢，一下就斜下来，
องศาก็เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
它的度就改变，对不对？所以屋顶就出现漏水，
ดังนั้นหลังคาก็จะรั่ว
结构就出现松动，
โครงสร้างจะโคลงเคลง ผนังเริ่มแตกร้าว
墙体开始裂缝，
นี่เป็นปัญหาร้ายแรงทีเดียวปกติรอยร้าวจะมาจากด้านบนใกล้กับมุมผนังและตำแหน่งระหว่างผนังกับหน้าต่างจะแตกร้าวได้ง่ายแน่นอนเป็นเพราะว่าฐานรากทรุดตัว
这个问题可就大了。一般裂都是从上面，靠墙角和接近墙角和窗户之间的位置是很容易裂啊，那一定是地基的往下
จมลงอย่างไม่สม่ำเสมอ
不均衡的沉淀造成的。还有呢，就是靠近
และ บนขอบ ที่
门和窗户的边缘上，
ใกล้กับประตูและหน้าต่าง
啊，门窗通常是木头和金属做的，对不对？
ประตูและหน้าต่างปกติทำจากไม้หรือโลหะใช่ไหม
它和这个墙体中间
ถ้าบนผนังมีรอยร้าวและน้ำรั่วให้เห็นอย่างชัดเจน
产生了明显的裂缝和漏水，
เหล่านี้ล้วนมี
这些都是地基出现不均衡沉降
สาเหตุหลักมาจากฐานรากทรุดตัวไม่สม่ำเสมอ
出现的最根本。我建议选择的还是
อาจารย์ก็ยังคงแนะนำให้เลือกบ้าน
叫三角形屋顶，就是尖屋顶，
หลังคาทรงสามเหลี่ยม ก็คือหลังคาทรงจั่ว ระบายน้ำได้ดีมาก
排水比较顺畅。
เพราะสมัยนี้บ้านหลายหลังเป็นหลังคาทรงแบน
因为现在还有很多房子哈，它是平屋顶，这样的房子
บ้านแบบนี้เป็นบ้านที่มีปัญหาเยอะที่สุด
是问题最多的房子。
其实，在温哥华地区经常下雨天哈，像西雅图地区是真的是不适合平屋顶，
โดยเฉพาะที่แวนคูเวอร์ฝนตกค่อนข้างบ่อยหรือที่ซีแอตเทิลไม่เหมาะกับหลังคาทรงแบนจริงๆค่ะ หลังคาทรง
嗯，
就是尖屋顶最好。在下雪天，特别是被大雪覆盖的时候，
จั่วดีที่สุด ช่วงที่หิมะตกโดยเฉพาะถูกหิมะตกหนักปกคลุมหลังคาบ้านแบบนั้นถึงจะมีแรงรองรับ
那样的屋顶它才有承受力，它不会
对，
ได้ไม่ถูกหิมะทับจนพัง
被那个雪压坏。压坏，对，压漏水
ใช่ค่ะทับจนหลังคารั่ว
嗯，
啊，或者是怎样。
หรืออื่นๆ
这个屋顶的部分呢，还分国家、
หลังคาบ้านนี้ยังแยกตามประเทศตามพื้นที่
分地区。
เช่นหลายพื้นที่ในสหรัฐอเมริกาอยู่ติดกับแนวชายฝั่งทะเลหลังคาทรงจั่วแบบนี้เช่นในแคลิฟอร์เนียก็จะไม่แหลมมาก
你像在美国靠近海岸的很多地区哈，这样的尖屋顶，像加州地区就不会太尖，
ดังนั้นองศาความลาดเอียงจะค่อนข้างน้อยเหมือนกับเนินเขาที่ไม่ชันมากกระเบื้องที่อยู่บนหลังคาส่วนใหญ่
所以它的倾斜度呢就比较缓，像缓缓的山坡一样。很多的屋顶上的瓦
เป็นหินชนวน
是石板，
ก็คือซื้อแผ่นหินมามุงหลังคา
就买来的页岩的石头片盖上。因为
เนื่องจากหลายที่ที่อยู่ติดกับชายทะเลเมื่อพายุเฮอริเคนพายุทะเลลูกใหญ่พัดมาพัดบ้านปลิวได้เลย
很多靠海边的地方，那个飓风就是大海风一来哈，房子都能给你吹跑了。所以怎么办？
ทำยังไงล่ะคุณต้องมีบ้านอยู่อาศัย
你总得住房啊，
ก็มักจะใช้หินชนวนมามุงทับไว้
所以通常用石板压上。
ในสมัยอดีตหน้าต่างไม่ใหญ่มาก
在过去的时候，窗户都不大，它是有原因。
นี่มีเหตุผล
它第一个呢，
ข้อที่หนึ่ง
它要防盗，
เพื่อป้องกันขโมย ดังนั้นผนังหลังบ้านของคุณส่วนใหญ่จะไม่มีหน้าต่าง
所以你们家后墙上的一般不留窗户，
หรือถ้าจำเป็นต้องมีจริงๆ
如果非得留不可的话，通常留的是一个是小件的高，
ส่วนใหญ่แล้วหนึ่งมีขนาดเล็ก
对不对？
สองอยู่สูงโจรไม่มาเคาะประตูเข้าทางหน้าบ้านหรอก
所以小偷呢不会走你正门敲门进来，对吧？
แบบนั้นไม่ใช่โจรแต่เป็นแขก
那不是偷，那是客人，对不对？所以小偷一定爬一个没人走的小窗户，
โจรจะปีนเข้ามาทางหน้าต่างเล็กที่ไม่มีคนเดิน ดังนั้นก็เลยติดตั้งบานหน้าต่างไว้ที่สูง
对，所以他们留的也比较高。哎，
และก็สมัยก่อนคนจีนสร้างบ้านหน้าบ้านหันไปทางทิศใต้
还有呢，靠过去人的中国人盖房子不是坐北朝南，
จะพิถีพิถันเรื่องนี้
这比较讲究。那北面呢就是冷风，对不对？
ทางตอนเหนือ มีลมหนาวใช่ไหม พวกเราชอบความอบอุ่น
咱喜欢温暖一点，所以
ดังนั้น
这个
หน้าต่างบานเล็กจึงอยู่ด้านหลัง
小窗户留在后侧，但前侧呢也
แต่ด้านหน้า ก็มีหน้าต่างบานใหญ่ไม่ได้เช่นกัน
也不太实现太大的窗户，也有一个原因是建筑材料的牢固度。
เหตุผลคือความแข็งแรงของวัสดุก่อสร้าง สมัยก่อนวัสดุก่อสร้างจะเป็นดินเหนียว
过去我们的建筑材料哈，就是土坯
หรืออิฐ
或者砖，没有那个大的大木头
ไม่มีไม้ขนาดใหญ่หรือคานปูนขนาดใหญ่ใช่ไหม
或大的水泥梁，所以它不够那么牢固，
มันเลยแข็งแรงไม่พอ ก็เลยต้องอาศัยผนังมาช่วยรองรับคานที่อยู่ด้านบน
所以呢，它要靠墙来支撑那上面的梁，所以窗户不能太大，
หน้าต่างก็จะใหญ่มากไม่ได้ ใหญ่เกินไปไม่มีของรองรับแต่ว่าตอนนี้หลังจากวัสดุฉนวนวัสดุก่อสร้างมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
太大没有东西支撑。当现在呢，保温材料、建筑材料发生了巨大的变化之后，
สถาปนิกออกแบบได้ตามความต้องการของเขา
建筑设计师可以根据他的需要，他可以整个这个房子全建成玻璃窗。
เขาสามารถสร้างบ้านทั้งหลังได้ด้วยกระจกใส แต่ว่าตรงหน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่อาจารย์จะอยู่นั้น
但是我会在我要住的落地窗的这个
บริเวณด้านล่าง
靠下面这一段，我会放一些
อาจารย์จะวางของที่สามารถปิดบังไว้ได้
遮挡的东西，
ส่วนที่ใกล้กับด้านล่างความสูงประมาณ
靠下面的大概六七十公分高度的这个部分，
หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตร จะวางโซฟา
放一些类似像
เบาะ
沙发的靠垫
หรืออื่นๆ
等等的，
เพื่อปิดบังด้านล่างไว้ไม่อย่างนั้นแล้วทุกๆการเคลื่อนไหวในบ้านของคุณคนฝั่งตรงข้ามชอบใช้กล้องส่องทางไกลส่องดูว่าคุณทำอะไรอยู่
挡一下下面的。要不然你在屋里一举一动，对面有一个喜欢看你拿望远镜一看，你看你在干啥，太清楚了，
มองเห็นชัดมากไม่มีอะไรปิดบัง
没有遮没有挡，这叫漏气，
นี่เรียกว่ารั่วไหล
叫透风漏气。
ลมเข้าอากาศรั่วไหล
虽然这个窗户并没透风漏气，
ถึงแม้ว่าหน้าต่างบานนี้จะไม่มีลมเข้าไม่มีอากาศรั่วไหล
但你可以试验一下，
แต่คุณทดลองดูได้
尤其是在
โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวทางตอนเหนือ
北部地区天冷的时候，
คุณลองดูว่าใกล้หน้าต่างรู้สึกหนาวหรือใกล้ผนังหนาวกว่า
请你自己感觉靠窗户冷还是靠墙冷？
แน่นอนว่าหน้าต่างมันบาง
当然，窗户它毕竟薄嘛，
ถึงแม้จะเป็นกระจกฉนวนแต่อากาศก็เข้ามาได้
就算是保温玻璃，它还是透气的。
ดังนั้นอาจารย์คิดว่าขนาดของหน้าต่างต้องมีความเหมาะสมถ้าติดตั้งทั้งแผงไม่มีอะไรมาปิดบังเลยเป็นหน้าต่างทั้งหมดอาจารย์ไม่เห็นด้วย
所以窗户，我觉得叫适当的大。你弄一整排根本没遮挡，全是窗户，我并不同意这样。你知道
คุณรู้ไหมว่าปูนซีเมนต์ที่ใช้ก่อระหว่างก้อนอิฐ
砖和砖之间垒的那个那个水泥土是吧？你用手指头
ใช้ปลายนิ้วแงะดู
抠一下，
หรือ
你拿那个车钥匙往里划一下，
เอากุญแจรถขีดดู ผลปรากฏว่า
结果呢，在两个垒的砖的砖缝中间用
ช่องระหว่างอิฐทั้งสองก้อนถูกกุญแจรถของคุณขูดจนแตกเป็นชิ้น
你的车钥匙往里一别，啪一块儿就散掉的就出来的。说这房
แยกออก อย่าซื้อบ้านหลังนี้ เพราะนั่นไม่ใช่ปูนซีเมนต์แต่เป็นทราย
那不叫水泥，那叫沙子。那咱们禅堂
ที่สถานปฏิบัติธรรมของเราตอนที่เรากำลังซ่อมแซมที่นี่สร้างมาได้ห้าสิบปีแล้วอิฐที่ก่อขึ้นมา
我们在维修的时候，那是五十年前建的，他垒的那个砖哈。我和几个师兄用强力的冲击电钻，
อาจารย์กับผู้ชายหลายคนใช้สว่านเจาะอย่างแรง เจาะตรงที่เป็นช่องปูนซีเมนต์
就打那个砖缝那个水泥，
วันหนึ่งใช้คนเจาะห้าคนยังเจาะได้ไม่ถึงหนึ่งเซนติเมตรถามว่าแข็งแรงมากไหม
呃，五个人打了一天没打进去一公分，说这个够不够格？
แข็งแรงมากๆเลยนะ
超级够，哎，那那那种的用车钥匙往里啪一一一抠，
แบบที่ใช้กุญแจรถขูดแล้วแยกออกแปลว่าทรายและซีเมนต์ด้านในหลุดออกมาหมด
那个里面那个沙子水泥全部松散掉出来了，合不合格？
ดีหรือไม่ดีล่ะ ดังนั้นคุณต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้ดีด้วย
所以你应该是观察一下这样的状况。
ต้นไม้ใหญ่
大树
ยิ่งอยู่ไกลบ้านเท่าไหร่ยิ่งดี
离房越远越好，
บ้านหลายหลังที่ฐานรากพังเป็นเพราะรากไม้ทำให้พัง
有很多的房子那个地基坏是被树根给弄坏。
รากไม้ที่อยู่ใต้ดินก็เหมือนกับงูตัวหนึ่ง
树根在地下就像一条蛇一样，虽然爬不了那么快，
ถึงจะไต่ได้ไม่ไวแต่การที่มันค่อยๆไต่ขึ้นมายิ่งรุนแรง
它慢慢的爬更厉害。哎，它能把那个地基，
มันทำให้ฐานราก
如果不是超级强大的牢稳的地基，会把地基给
ที่ไม่มั่นคงแข็งแรง แตก และเป็นรอยได้
给顶裂。
啊，所以是不好的。
นี่ไม่ดีเลย
提醒大家的是，
ขอเตือนทุกคนว่าไม้ล้มลุก
草本呢，嗯，离墙种稍远远。
ให้ปลูกออกห่างจากกำแพงหน่อย โดยปกติฐานรากจะอยู่แยกจากตัวบ้านตรงใต้พื้นผิวจะมีเส้นสีดำ
地基呢，通常是在你的这个房子外头院子那个地表以下，它有一条黑线，
ใต้เส้นสีดำคือฐานราก
黑线以下是地基，黑线以上是墙体。
เหนือเส้นสีดำคือผนัง ดังนั้นเหนือเส้นสีดำขึ้นไปก็คืออยู่ห่างจากพื้นดิน
那么黑线以上一定是在离开地表、
ห่างจากพื้นดินความสูงสิบเซนติเมตรขึ้นไปก็จะเป็นผนัง
离开地面的高度十公分以上才是主墙体。那么也就是说，这些你们家那个地、那个土地、湿的土地和草，
เพราะฉะนั้นพื้นดินที่บ้านของคุณ พื้นดินชื้นและต้นหญ้า
千万
อย่าให้ความสูงเกินกว่า
别超高度超过了那个地基的那个高度，否则你的墙
ฐานราก ไม่อย่างนั้นผนังบ้านของคุณก็จะมีหนูมีแมลงน้ำซึมถ้าสูงเกินกว่าฐานรากความชื้นก็จะซึมเข้าไปกัดกร่อนผนัง
很快就会招老鼠、招虫子漏水。湿气超过了地基之后，钻到墙里面向上腐蚀。只要顺着墙、顺着砖、顺着水泥
ไม่ว่าจะซึมผ่านผนังอิฐ ปูนซีเมนต์หรือไม้
或顺着木头，它往上走，
มันจะซึมไปด้านบน โดยเฉพาะไม้
尤其是木头，
มันจะดึงความชื้นขึ้นไปบนหลังคา
它会把湿气吸上屋顶去。这个爬山虎这个植物，它那个根须哈，它专门
และพืชชนิดไม้เลื้อย รากของมัน มันเชี่ยวชาญเรื่องเจาะกินเข้าไป
是吃进去的。那个雨水呢，会顺着它这个根
น้ำฝนจะไปตามรากของมัน
就
ซึมเข้าไปในผนังและในบ้าน
漏进墙体里头和屋里头就是了。
แถมคุณจะตัดมันออกไม่หมดตลอดไป
而且你永远都砍不断。所以有一天我找人把它全部清理掉，
คุณให้คนมาจัดการมันออกไปจนหมด แต่มันก็ยังคงเหลืออยู่นิดหน่อยวันหนึ่งมันจะงอกขึ้นมาใหม่คนที่ไม่รู้ก็บอกว่าดูสวยมากเลยที่จริงแล้วมันทำลายผนังมากๆ
它就留下了一点，它有一天还会发芽。那不懂的人说，哎，这个挺好看的，其实它特别破坏墙，
ดังนั้นอย่าปลูกพืชใกล้กับผนังบ้านที่อยู่อาศัยของคุณ
就是不要靠近你的住房种任何植物，你就是种花草，
หรือแม้แต่ปลูกดอกไม้ให้ออกห่างมา
请你离开最好是
สองเมตรกว่าถึงจะปลอดภัย
超过两米才是安全的。还有很多堆积土或者肥料
และกองดิน หรือปุ๋ย
或者树叶的堆在那儿一堆，
หรือใบไม้กองใหญ่ที่กองอยู่สัมผัสกับผนังตัวบ้านของคุณ
挨着你的墙的主体的墙面，
สุดท้ายผนังบ้าน
最后你的墙会被这些腐烂的树叶
จะถูกกัดกร่อนด้วยใบไม้ที่เน่าเปื่อยเหล่านี้
就给侵蚀。
ให้แยกดูเวลาเช้า
一个是分上午看，
ดูตอนเช้าแล้ว
上午看上了之后还
ก็ยังต้องดูตอนบ่ายของวันอื่นด้วยและตอนที่คุณดูครั้งแรกก็รู้สึกว่าดีมากๆแต่ว่าเป็นตอนที่ฟ้ามืดใช่ไหมให้หาวันที่ฟ้าสว่างไปดูอีกที
改天的下午看，还有的你看的时候，如果是第一次看的觉得挺好，是阴天，对不对？请你能不能找一个晴天的时候去看？
ไม่ว่าจะฟ้ามืดหรือฟ้าสว่างดูหมดแล้วก็ยังดีอยู่
当晴天阴天都看上了，都很好的时候，
ให้ไปดูตอนกลางคืนอีก
请你晚上再去看。因为有的时候你到了晚上就到觉得好阴沉呢，你可能也不能要，
เพราะว่าบางครั้งพอตกกลางคืนก็รู้สึกว่าน่ากลัวมากก็อาจจะซื้อไม่ได้มีแบบนี้จริงๆ
真的是有这样子的。我帮我们的一些
อาจารย์ช่วยเพื่อนโพธิคนหนึ่ง
菩提同修
มีบ้านให้เลือกสองหลัง
有两个选房的时候，呃，他给我说了个地址，白天我没空，晚上我一看说不要
เขาบอกสถานที่กับอาจารย์ตอนกลางวันอาจารย์ไม่ว่าง
啊，
ไปดูตอนกลางคืน
什么理由呢？我过去之后有一种
อาจารย์บอกอย่าซื้อ รู้สึกไม่สบายมากๆ
非常的不舒服的感
เขาบอกแต่ราคาถูกมากเลยนะ
很便宜，那这不是便宜和贵贱的问题。结果
ไม่เกี่ยวว่าถูกหรือแพง สุดท้ายหลังจากไปสอบถามหลายๆทางดูสิบสามปีที่แล้วมีผู้หญิงแขวนคอตายที่นั่น
经过多方打听，多方打听，十三年前有个女的在那上吊自杀了，啊，所以就是这个有些事儿吧，就是你你要注意这些啊。
ดังนั้นบางครั้ง เราก็ต้องระวังเรื่องนี้
所以当这个房屋沉淀的时候，
เมื่อบ้านทรุดตัวลงปกติก็จะมีสัญญาณมากมายเมื่อครู่เราพูดกันแต่ภายในบ้านทั้งหมด
通常有很多迹象。呃，我们刚才都都说是房子以内，就是屋内的，
นอกบ้านก็มี
屋外也有，靠近墙角地基的那些边缘，
ขอบที่อยู่ใกล้มุมผนังตรงฐานราก โดยเฉพาะข้างนอกมีบางจุด
尤其是它在外面有些地方用水泥
ที่มี
抹的平平的，
ปูนซีเมนต์ฉาบไว้จนเรียบเงา
一那个亮亮那个地方，
มันมีรอยแตกร้าว
它出现了裂纹。还有看到呢，
และถ้า เห็นว่าดอกไม้ด้านนอก
在外面它种的花草，比如说你是那种别墅式的
เช่นบ้านสไตล์วิลล่า
那种花草，那个地方那个花草明显的在一个角上，本来是平的嘛，
มีดอกไม้อยู่มุมมุมหนึ่งเด่นชัดมาก เดิมทีเสมอกัน แต่เอียงลง
向下倾斜，倾斜度是往哪呢？
เอียงไปทางไหน
是往
ถ้าเอียงไปทางบ้าน
房子的那个方向倾斜的时候，
แปลว่า
就代表那一块的地往下沉淀。
พื้นดินตรงนั้นทรุดตัวลงแล้ว ดังนั้นจากข้างนอกก็มองออกถ้าผนังด้านนอกทำด้วยอิฐและปูนซีเมนต์
所以从外面能看出来，如果用外面的墙是砖和水泥的，
อิฐและซีเมนต์ด้านนอกจะแตกร้าว
外面的砖和水泥都会裂。
ดังนั้นคุณจะต้องมีดวงตาที่แหลมคม
那你一定要长出火眼金睛来。他们卖房的人会把他的墙呢
คนที่ขายบ้านจะทาสีน้ำมันเคลือบบนผนัง ทั้งด้านในและนอกหลายชั้นจนคุณดูไม่ออก
内外刷好几层油漆的，你看不出来。
ดังนั้นจึงต้องแยกดูตอนที่ฟ้ามืดแล้ว
所以才分说阴天的时候看了之后，晴天的一定要看。
และต้องดูตอนที่ฟ้าสว่างด้วย
当有阳光一一出来的时候，瑕疵就怕见阳光。
เมื่อมีแสงอาทิตย์ออกมาตำหนิจะกลัวแสงแดด ให้คุณใช้
你在对着那个光，
แสงส่องจากมุมที่ต่างกัน
在不同角度一照出来，
ด้านล่างสีน้ำมันจะมีคราบน้ำไหล
那个后面那个油漆有那个
ทิ้งรอยไว้
水渍留下过的那个印记之后，
พอทาทับอีกรอบ
它就刷过了之后，其实它的油漆
จริงๆแล้ว สีน้ำมันจะไม่เสมอกันก็ดูออกได้ว่าด้านล่างเดิมทีมีคราบน้ำทิ้งรอยไว้ด้านในแสดงว่าตรงนั้น
也不均衡，也能看出底下原来有一个流水的一个印记在，
เคยมีน้ำรั่ว
说那里漏过水，
ต่อให้ทาสีไว้ดีแค่ไหนก็รู้สึกได้ว่ามันไม่เหมือนกัน
它在粉刷的多好，你也能感觉到是不一样，
คุณจะรู้สึกได้
你能感觉到的。
ตามความเข้าใจเรื่องสิ่งก่อสร้างของอาจารย์อาจารย์จะเลือกซื้อบ้าน
以我的对建筑水平的话，我尽量买十年左右的房子。
ที่มีอายุประมาณสิบปีจุดบกพร่องที่ควรจะปรากฏมันได้ออกมาหมดแล้ว
十年左右的房子，它该暴露的弱点都暴露。
ถ้าจุดบกพร่องไม่ปรากฏออกมานั่นแสดงว่าจะไม่มีจุดบกพร่องนั้นเกิดขึ้น
如果这个弱点没暴露出来，就可能没这个弱点不会产生。
เช่นปัญหาฐานรากทรุดตัว
比如说那个地基沉降问题，十年以内一定会发生。
จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนภายใน สิบ ปี พวกเราเคยเจอ
那我们也遇到过
บ้านใหม่มีปัญหามากกว่าบ้านเก่า
新房子比旧房子问题还第一个多的就是
สิ่งแรกคือห้องน้ำตัน
厕所堵住了，
ไม่ใช่แค่กดน้ำแล้วหายตัน
不是通一通厕所就通了，是把整个那个管道的墙全打开。
ต้องทุบผนังท่อออกให้หมด แต่ถ้าซื้อบ้านมือสองเก่าเกินไป
但是买二手房的太老了，
ปัญหาก็มาก
事儿要多，
คุณต้องรับปัญหานี้ให้ได้
那你要经得起。
เช่นในแคนาดาคุณซื้อบ้านเก่าอายุประมาณ
你比如说在加拿大，你买五十年以上的老房子，
ห้าสิบ ปี ให้หาผู้ตรวจสอบบ้านที่คุณไว้วางใจ
找真正你非常相信的验房师，
เขารู้สึกว่าน่าซื้อคุณก็ซื้อแต่การซื้อบ้านเก่า
他觉得可以买你就买。但是你比方买个老房子，你要花出几十万来进行
คุณต้องใช้เงินหลายแสนมารีโนเวทใหม่
新的装修改造。老房子但是
แม้เป็นบ้านเก่า แต่อยู่แล้วรู้สึกสบายมากๆเพราะเขาใช้วัสดุแท้ไม่ใช้ของปลอม
住得很舒服，因为它都是真材实料，不是作假。
บ้านที่ถูกดูแลอย่างดีไม่มีแม้แต่แมลงเจาะ
包括那好的房子，它连一个虫脚都没有，里头的木头、
ไม้และหินข้างในดีทั้งหมด
石头都是好好的，什么排水排污系统都特别好，
ระบบระบายน้ำและบำบัดน้ำเสียดีมากๆแถมมีสนามหญ้าขนาดใหญ่
院子还特别大，反而你是赚。
คุณได้กำไรแล้วแบบนี้
还有新房子未知的发生性我们都不知道，
บ้านใหม่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
但是十年左右的房子该发生的都发生。
แต่บ้านที่อายุประมาณสิบปีที่ควรจะเกิดก็เกิดแล้ว ดังนั้นอาจารย์แนะนำถ้าซื้อบ้านมือสองให้ซื้อบ้านที่อายุประมาณสิบปีไม่ว่าจะเป็นบ้านแบบไหนคุณต้องใช้เงิน
所以我建议买二手房之中，十年左右的不管住什么样的房子，你都要花钱、
ใช้กำลังและเวลา
花精力、花时间去
ในการดูแลบำรุงรักษาและใช้เงินมาซ่อมบำรุง
打理它、维护它，还要花钱去保养它。如果今天不花小钱去保养它，
ถ้าวันนี้ไม่นำเงินมาซ่อมบำรุงสักหน่อย วันหนึ่ง
有一天你的房子
บ้านของคุณต่อให้ใช้เงินเยอะก็อาจจะซ่อมไม่ได้แล้วดังนั้นบ้านจึงต้องได้รับการดูแลซ่อมบำรุงเป็นพิเศษอยู่เสมอ
可能花大钱都保养不了。所以房子尤其是需要时常的去打理。